จดจำตำบลของหนู
สวัสดีครับน้องๆ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ลุงแอดจะพาไปที่บางปู วันนี้ก็รับปากไว้ว่าจะพามาชิมของดีประจำตำบลของหนูนะครับที่บางปูนะครับ ซึ่งทำจากอาหารทะเลนะครับทำจากของทะเลสดๆเลยนะครับติดตามชมกันในตอนนี้ว่าจะเป็นอะไรครับ ในทุกๆเช้านะครับ สัตว์น้ำหลากหลายชนิดจะถูกลำเลียงจากเรือประมงของชาวบ้านนะครับที่ไปจับมาได้นะครับ ซึ่งจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่สภาพอากาศ วัตถุดิบสดๆจะถูกนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เป็นของดีขึ้นชื่อประจำตำบลบางปูเลยครับ
กุเลาหอมเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลย 2ปลาหวานของเราเนื้อนิ่มไม่ได้แข็งวิธีการหมักเราก็มีวิธีการหนึ่ง 3ปลาแดดเดียว นะครับ 4กุ้งแห้ง 5กุ้งเหยียดที่เราทำอยู่เรามีไม่กี่ตัวมีกะปิด้วย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนผันไปตามฤดูกาล
การทำผลิตภัณฑ์แปรรูปของชาวบ้านที่นี่นะครับ เริ่มต้นจากการทำไปพร้อมๆกับการขายอาหารทะเลสดๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าโดยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ จัดจำหน่ายตามฤดูกาล เช่น ปลากุเลาหอม ปลาหวานทอดกรอบ ปลากุเลาทอดกรอบ โดยเน้นความสดสะอาดทำใหม่ทุกวัน รับรองว่ามีของที่มีคุณภาพดีแน่นอน
พวกเราก็จะมีการ ดูแลฟื้นฟูอนุรักษ์ เช่นเราทำบ้านปลา เราทำบ้านหมึก เราเก็บขยะทะเล เราทำกิจกรรมร่วมกันหลาย ๆ อย่างที่จะให้เกิดทรัพยากรธรรมชาติให้กลับมา อาหารของเราที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารประเภทที่ว่าใหม่สด และปลอดภัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวิถีชีวิตของชาวประมงบางปูนั้นแนบแน่นอยู่กับธรรมชาตินะครับ พวกเขาล้วนช่วยกันคนละไม้คนละมือทำอย่างไรเพื่อจะรักษาสภาพทะเลชายฝั่งของเขาไว้นะครับ เพื่อให้เป็นที่อยู่ของปูปลากุ้งหอยนะครับ เพื่อจะได้เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นอาหารนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาตำบลเป็นของดีประจำตำบลเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสไปบางปู ผมอยากให้แวะไปช่วยกันอุดหนุนนะครับ สินค้าที่ทำจาก ฝีมือชาวบ้านที่ทำจากของทะเลสดๆ รับรองอร่อยแน่นอนครับ ไปติดตามเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
จดจำตำบลของหนู